ขณะที่เศรษฐกิจของทางจังหวัดยะลาก็มีการฟื้นตัวนะคะพ่อค้าแม่ค้าต่างก็เร่งนำสินค้าออกมาเทขายกันหลังจากน้ำลด พี่น้องประชาชนก็มีการแห่ไปซื้อสินค้าซื้อของต่างๆในราคาที่ลดราคากระหน่ำในช่วงของการฟื้นฟูช่วงนี้ค่ะ บรรยากาศเศรษฐกิจและการใช้ชีวิตในจังหวัดยะลาเริ่มจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วแล้วนะคะ หลังจากที่สถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายลงอย่างต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากต่างก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยทำให้การจราจรบนท้องถนนนั้นเริ่มที่จะหนาแน่น โดยเฉพาะในเขตเศรษฐกิจสำคัญค่ะ จุดที่คึกคักเป็นพิเศษเลยก็คือตรงบริเวณตลาดเมืองใหม่ยะลา ซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดยะลา มีผู้ประกอบการแล้วก็ร้านค้านะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอย่างหนักเริ่มที่จะดำเนินการมาฟื้นฟูร้าน พร้อมกับมีการขนสินค้าจำนวนมากที่ได้รับความเสียหาย แค่เพียงภายนอกนะคะ ออกมาเทขายลดราคากระหน่ำเกินกว่าครึ่งเลย ทั้งสินค้าจำเป็นในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยาล้างจานแล้วก็อาหารสัตว์ ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างมากที่มารอต่อคิวซื้อกันเพื่อจะนำกลับไปใช้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ การซื้อสินค้าลดราคาหลังจากน้ำท่วม ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกันทั้งสองฝ่าย ไม่ใช่เพียงแต่เป็นการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะ แต่ยังเป็นการอุดหนุนแล้วก็เป็นการส่งกำลังใจให้กันกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างๆ ให้สามารถระดมทุนกลับไปฟื้นฟูแล้วก็สร้างร้านใหม่ได้โดยเร็วค่ะ